จ้า วันนี้แม่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาฝากน้องหมูค่ะ
ว้าวน่ากินจังเลย
แฮมเบอร์เกอร์ที่ไหนคะ แฮมเบอร์เกอร์ที่ไหนคะ
แบล็คโนเนอร์
แบ็คตลาดกระทุ่มแบนนี่แหละจ้า เจ้าประจำเจ้าดัง ริมคลองค่ะ
ยิงคอ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ลูกนี้ 29 บาทเองจ้า
นี่คือลูกชุบ
เครื่องครบเลยนะ นี
นี่นี่คือ่ลูกชุบ
ใช่ อ่ะแม่ก็เลยซื้อมาฝากน้องหมูค่ะเอามีถุงห่อให้ด้วยนะ
อำเลยลูก
นี่ ใครๆอยู่ตลาดกระทุ่มแบนแวะไปอุดหนุนได้นะคะ จะมีช่วงเช้าๆค่ะ
อ้าม
อ่ะอ่ะคำคำใหญ่อ่ะ
อืมอร่อย
ฮะ
อำไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อยแต่ว่าห่วงเล่นจ้ะอ่ะอีกคำหนึ่งให้ชื่นใจค่ะลูกง
เป็นไงครับน้องหมูอร่อยไหมครับ
ำรสชาติเป็นไงคะ กัดไม่ทันได้โดนหมูเลยบอกอร่อย
เออ
อย่าห่วงเล่นค่ะ ลูกเราต้องกินข้าวนะคะ
อร่อยเปล่า
อ่าหนึ่งสองสามอ่ะกัดให้เพื่อนๆดูหน่อย เพื่อนๆหนูที่โรงเรียนจะได้เห็น เป็นยังไงล่ะ เด็กๆอยากทานแวะไปนะคะ ตลาดริมคลองกระทุ่มแบนจ้า
ครับผม